อายุแค่ไหนควรจะวางมือหรือว่าอะไรประมาณนั้นจำได้ไหมฮะสมัยก่อนนะเบบี้บูมรุ่นพวกเราเนี่ยน่าจะจำได้กับคำที่ว่าแก่เกินแกง แก่เกินแกงคืออะไร ผมซื้อฟักมา ลุงจะมา ทำเป็นแกงฟัก ใส่ไก่ ปรากฏเก็บไว้นานว่ะ คือแก่มันแก่ไปแล้วใช่ไหม สับมาปุ๊บโอ้โหมันแก่มันไม่ได้มันแก่เกินแกงคือมันใช้ประโยชน์ไม่ได้โยนมันทิ้งไปเถอะเอาไปไว้ไกลๆนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลายเนี่ยคำนี้ก็เราก็เลยมาเรียกกันนะฮะกับคนแบบแก่แล้วแก่เลยแก่แล้วแบบ <laughs> ไม่อยู่กับร่องกับรอยอะไรหรือเปล่านะพูดแล้วเหมือนจะว่าตัวเองยังไงไม่รู้นะครับ ผมไปดูในข่าว VOA พอดีฟังไม่ทันแต่ไปอ่านในเว็บไซต์นะฮะเขาจั่วหัวน่าสนใจนะเขาบอกอายุแค่ไหนถึงเรียกว่าแก่เกินบริหารบ้านเมืองเพราะตอนนี้ในอเมริกาคนอเมริกันเนี่ยเริ่มวิตกจริตกันเป็นอย่างมาก เพราะว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในปลายปีหน้านะครับ 2024 เขาก็ดูละเฮ้ยถ้าเป็นคนเก่าอะโจไบเดนนะ อายุตัวนี้80 ปีหน้าก็81นะแล้วโจไบเดนก็ออกอาการเข่าทรุดบ่อย <laughs> แก่เกินไปหรือเปล่า เหลือบไปมองอีกคนที่ตอนนี้มาแรงมากโดนัลด์ทรัมป์ บอกว่าโอ้โหจะเป็นผู้ท้าชิงเก้าอี้ทำเนียบขาว สมัยที่2เขาหลังจากเว้นวรรคไป4ปี โดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้77อ่ะ ปีหน้าก็78บริหารอีกแป๊บเดียวก็80เอาละวา นะครับ คนก็เริ่มมองว่า มันน่าจะมีการจำกัดอายุเปล่าวะเป็นประธานาธิบดีเนี่ย นะหรือว่าคนที่อยู่ในวงการการเมืองเนี่ยน่าจะเท่าไหร่ นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอายุเฉลี่ยของ ประธานาธิบดีเนี่ย ก็อยู่ที่60ขึ้นไปอยู่แล้วตอนนี้60อัพ นะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นของวุฒิสมาชิกก็จะอยู่ที่ประมาณ64ก็โอเคเพราะไม่ได้ใช้บทบูล้างผลาญอะไรมากมายนักนะไม่ต้องไปบินไปนู่นบินมานี่อะไรมากมายนะครับแล้วก็ถ้าถามคำถามตรงนี้บอกว่าเฮ้ยอายุสักเท่าไหร่ถึงควรจะหยุด มันก็พูดยากเราเห็นคน80ก็ยัง smart ปราดเปรื่องอยู่ก็มีนะครับ นะแล้วจะจำกัดตรงนี้ดีไหม นะครับ คราวนี้มีผู้ที่ศึกษาทางด้านนี้นักวิชาการเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์แห่งมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ เชลดอน เจคอบสันเขาบอกครับบอกว่าเมื่อมาถึงเรื่องการเมืองเนี่ยแน่นอนว่าความท้าทายหนึ่งก็คือผู้คนต้องการอยู่ในอำนาจ แล้วก็รักษาอำนาจไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าไม่ใช่ฉันก็แบ่งปันให้ลูก นะเหมือนบุชผู้พ่อใช่ไหม วางมือได้แต่ลูกฉันจัดการต่อไปคราวนี้มันก็มีการทำสำรวจ ในอเมริกา ก็มีการทำสำรวจว่าแก่แค่ไหนที่จะแก่เกินแกงการเมือง นะในการสำรวจเมื่อปีที่แล้วก็พบว่าคนอเมริกัน ร้อยละ 58 นะครับบอกว่าควรมีเกณฑ์อายุสูงสุดสำหรับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งแต่ก็ไม่ฟันธงนะ ว่าอายุเท่าไหร่บอกว่าควรจะมีเสียงส่วนใหญ่เลยบอกควรจะมี ร้อยละ 39 ฟันธง บอก ไม่ควรเกิน 70 ผมลองเอาเข้าไปขึ้นใน TikTok ละ ให้เลือกกันระหว่าง60กับ70ปรากฏตอนนี้คะแนน70นำอยู่ <laughs> อย่างมีนัยยะสำคัญ ใครสนใจเข้าไปใน TikTok <laughs> อจต FC นะอาจารย์โต้งแฟนคลับไปเลือกกันได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยมาสรุปกันนะครับว่าไม่คิดว่าจะมีคำตอบง่ายๆนะสำหรับคำถามที่ว่าแก่แค่ไหนคือแก่เกินแกงการเมือง ก็พูดกันยากนะครับแต่ก็มี ข้อมูลเสริมมานะฮะข้อมูลเสริมมาจากศาสตราจารย์เคซี่บราวน์ เขาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาในมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์แล้วก็เป็นคณะกรรมการของ Center for Healthy Aging ก็คุ้นอยู่ในแวดวงสวนี่แหละนะครับเขาก็บอกว่าสวนี่คือสูงวัยนะไม่ได้ตำแหน่งการเมืองเป็นตำแหน่งที่มาได้โดยอายุนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นนะ มันก็มีสิ่งหนึ่ง นะเขาเรียกว่าความทะเยอทะยานน่ะ ความรู้สึกว่ามีเป้าหมายมันลดลงอันนี้ก็จริงๆผมก็ลองมาดูกับชีวิตผมนะมันอาจจะลดสเกลอาจจะลดลงแบบเฮ้ยอยากจะมีชีวิตแบบสบายๆเงี้ยแต่แบบเฮ้ยจะเป็นแบบ CEO ของ Spotify อย่างเงี้ย Daniel Ek อย่างเงี้ยอายุ30กว่าใช่ไหมแกทำ Spotify ตอนอายุ24แรงแรงแรงตอนนี้แกก็ยังแรงแรงแรงแต่สุขุมขึ้นแต่ยังมีเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน Spotify ไม่ได้เป็นเพียงแค่ audio อย่างเดียวนะฉันจะเป็นอะไรต่อไปต่อไปปุ๊บเนี่ยศิลปินไม่ต้องไปพึ่งค่ายเพลงแล้ว ศิลปินแต่งเพลงมาเสร็จปุ๊บเอาให้ Spotify แล้วแบ่งเงินกันเลย 70-30 อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแชร์ให้กับ บริษัท ผลิต ไม่ใช่แผ่นเสียงสินะบริษัทอุตสาหกรรมดนตรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันยังมีความทะเยอทะยาน แต่ถ้า Daniel Ek อายุ70ผมว่าคงไม่ Daniel Ek ก็อาจจะประกาศเลิกอ่ะใช่ไหมฮะผมว่าอายุ40 45แกก็พอแล้ว นะเงินก็โอ้โหเหลือเฟือใช่ไหมฮะนั่งกินหุ้นนะเงินปันผลโอ้โห ไม่ต้องอะไรแล้วใช่ไหมแล้วก็หาคนอื่น มาแทนอะไรอย่างเงี้ยผมว่า มันก็จริงว่ะนะเห็นด้วยที่อาจารย์เคซี่บราวน์เขาว่าอย่างนั้นนะครับคือหนึ่งเนี่ยคือในเรื่องของเป้าหมายมันลดลง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการมีส่วนร่วมในสังคมมันก็จะลดลงเราจะสังเกตเห็นไม่อยากออกไปไหนละไม่อยากไปวุ่นวายแล้วมันก็ฝืนใจใช่ไหมเดี๋ยวต้องเดินทางไปพบปูติน <laughs> เดินทางไปพบคนนู้นคนนี้ก็โอ้ยไม่ไหวแล้วนะมันชีวิตมันลำบากมากใช่ไหมฮะหรือว่าบุชผู้พ่อใช่ไหมฮะจอร์จ W. บุชก็เคยวูบอะ ประชุมอยู่วูบไปเลยนะหรือเขาบอกว่าโอ้โหผู้สว หลายคนของอเมริกาเนี่ยบางที stun ไปเลยอะ กำลังพูดอยู่แบบ stun ไปเลย3วิ1 2 3 4 5 6วิอะไรเงี้ยนะมันคิดคำไม่ออกพอไหมคะนี่ก็เป็นนะฮะ เมื่อประมาณสักน่าจะ10กว่าปีก่อนพอแกเริ่มสูงวัยขึ้นแกบอกร้องเพลงไปลืมเนื้อ แล้วคนเขาบอกว่าทำไมไม่โจทย์แกบอกไม่โจทย์มันก็โจทย์ไปมันก็ไม่มันสิวะก็โจทย์ท่อนที่ลืมก็มันลืมไม่เคยซ้ำกันน่ะ ร้องมันไม่รู้กี่ปีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นเห็นไหมมันเป็น stage เป็นระดับการพัฒนาของชีวิตนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่ฟันธงนะฮะว่าแก่เกินแกงการเมืองเนี่ยน่าจะอายุสักเท่าไหร่ก็พิจารณาเองแล้วกันนะครับ